สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานไปกับหมงจ้า Channel โดยมีผมหมงมงเลซุงรับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอนั้น ก็ขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยครับผม ว่านนางล้อม ว่านนางล้อมจะเป็นว่านที่มีลำต้นอยู่ใต้ดิน ในหนึ่งกอจะมีหัวใหญ่อยู่หนึ่งหัวอยู่ตรงกลางกอ และมีหัวเล็กๆซึ่งเกิดขึ้นทีหลังเรียงรายอยู่รอบๆหัวใหญ่ ลักษณะของหัวเป็นสีเขียวกลมเรียวเป็นมัน ใบจะแตกตรงส่วนยอดของหัวว่าน ใบคล้ายใบกุ้ยช่าย พื้นใบเป็นสีเขียว ใบแคบเล็กยาว ขอบใบทั้งสองข้างจะเป็นเส้นขนานปลายใบแหลม ผิวและขอบของใบเรียบไม่มีจัก ไม่มีก้านใบ สำหรับการปลูกนั้นให้ปลูกในดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดี และควรปลูกในกระถางปากกว้าง ทรงเตี้ย แล้วจัดวางกระถางไว้ในที่ร่มรำไรอย่าให้โดนแดดจัดๆ รดน้ำเฉพาะในตอนเช้าเพียงวันละหนึ่งครั้งก็พอ รดให้ชุ่มแต่อย่าให้แฉะ เพราะจะทำให้หัวว่านเน่าได้ การขยายพันธุ์ของว่านชนิดนี้ขยายพันธุ์โดยการแยกหัว ส่วนทางด้านความเป็นมงคลนั้นเชื่อกันว่าว่านนางล้อมเป็นว่านมหามงคล ปลูกไว้ในบริเวณบ้านจะช่วยป้องกันคุ้มครองบ้านเรือน ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆ จะทำให้ครอบครัวมีความอยู่เย็นเป็นสุข ช่วยเรียกหมู่มิตรให้มารุมล้อมปราศจากศัตรูหรือหมู่อมิตรทั้งหลาย สรรพคุณทางยานั้นท่านว่าให้เอาหัวว่านมาทุบแล้วทา จะช่วยให้หายปวดเมื่อยได้ดีนักแล เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระและความบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม